สวัสดีครับ พบกับรายการคนค้นดวงครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการนำตัวเลขเข้ามาใช้ในการอ่านดวงของโทรศัพท์มือถือครับ ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือจะมีด้วยกันอยู่10ตัวนะครับ3ตัวแรกนะครับ เราจะไม่นับจะไม่ใช้ในการคำนวณ เรามาดู7ตัวหลังครับ เราจะดูเป็นตำแหน่งตำแหน่งนะครับ โดยศาสตร์ของท่านอาจารย์ดร.สมชัย เจริญวรเกียรติเนี่ยท่านได้แบ่งอย่างนี้ครับ ก็คือ7ตัวหลังนะครับ ตัวแรกครับ ก็คืออยู่ในช่วงอายุ1ถึง10ปีนะครับ ชุดที่2ก็คือจะอยู่ในช่วงอายุ11ถึง20ปีครับ ตัวเลขชุดที่3ก็คืออยู่ในช่วง21ถึง30ปีครับ ตัวเลขชุดที่4ก็คืออยู่ในช่วงอายุ31ถึง40ปีครับ ตัวเลขชุดที่5ก็คืออยู่ในช่วงอายุ41ถึง50ปีครับ ตัวเลขชุดที่6ก็คืออยู่ในช่วงอายุ51ถึง60ปีครับ และตัวเลขตัวสุดท้ายชุดที่7คือช่วงอายุ61ปีเป็นต้นไปครับ มีคำถามครับว่าตัวเลขไหนถึงจะดี ตัวเลขที่ดีสำหรับในศาสตร์นี้นะครับ ก็คือเลข3ครับ เลข3คืออะไร ผมสรุปสั้นๆนะครับ เลข3ก็คือการเริ่มต้น การมีความคิด การมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ เลข3นี้ถือว่าดีครับ ตัวเลขต่อไปที่ควรมีนะครับ ก็คือเลข4 เลข4เนี่ยหมายถึงความสำเร็จ อยู่ดีมีสุขทั้งการงานทั้งครอบครัว ความสำเร็จต่างๆ จะเกิดขึ้นเลยนะครับ เลข4 ตัวต่อมาก็คือเลข6 เลข6เนี่ยจะหมายถึงการขยายงาน การท่องเที่ยว การเดินทาง และตัวเลขสุดท้ายก็คือเลข8นะครับ เลข8เนี่ยก็คือสำเร็จสุขสมหวังทุกอย่าง มีความรู้ มีคนนับหน้าถือตานะครับ และถามว่าใน4ตัวนี้ตัวไหนดีที่สุดครับ ถ้าตัวที่ดีที่สุดจริงๆนะครับ ก็คือเลข4 รองลงมาก็คือเลข6 และเลข8ครับ ถือว่าดีมาก แล้วก็เลข3ถือว่าดีนะครับ ส่วนตัวเลขที่เหลือละครับ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเลข1 ก็คือทำงานคนเดียวจะเหนื่อยนะครับ ตัวเลขที่2 ก็คือการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ มีเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจ ตัวเลขต่อมาก็คือหมายเลข5 ดีขึ้นครับ แต่ก็ดีขึ้นแบบช้าๆนะครับ ตัวนี้ก็กลางๆนะครับ ตัวเลขต่อไปครับคือเลข7 หมายถึงการขึ้นโรงขึ้นศาล สุขภาพแย่เสียเงินมีอุบัติเหตุนะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือเลข 9 ก็คือค่อยๆช้าลงนะครับหมายถึงขาลงของดวงนะครับถ้าใครมีเลขนี้ตัวเลขสุดท้ายครับคือเลข 0 ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับหมายถึงความว่างเปล่าไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับหรือถ้าทางจีนก็จะหมายถึงการสูญเสียอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เลข 0 โดยทั่วไปก็คือไม่มีความหมายคราวนี้วิธีการคำนวณต่อไปครับก็คือผลรวมของทุกตัวเลขยกเว้น3ตัวหน้านะครับรวมแล้วได้เท่าไหร่เอาเลขหลักหน่วยและหลัก10บวกกัน เรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างนี้ก็คือ 081 141 2678 นะครับ3ตัวแรกเราไม่เอาครับก็คือ 081 ไม่เอาตัดทิ้งไปเลยเรามาดูช่วงอายุกันครับ การทำนายช่วงอายุนะครับก็คือ เริ่มตั้งแต่หมายเลข1ก็คือช่วงอายุ 1-10 ปีทำนายว่าคนคนนี้เนี่ยเกิดมาเนี่ย อาจจะเป็นลูกคนเดียวนะครับหรือเกิดมาเนี่ยมีพี่น้องแต่ต้องอยู่โดดเดี่ยวต้องถูกยกไปเป็นลูกบุญธรรมคนอื่นหรือต้องห่างจากครอบครัวแล้วก็ชีวิตทำงานเหนื่อยนะครับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเกิดมาก็ลำบาก ตัวต่อมาก็คือตัวเลข4เลข4เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงอายุ 11-20 ปีนะฮะก็เป็นช่วงที่เรียนหนังสืออยู่เลยนะครับก็ถือว่าช่วงอายุตั้งแต่ 11 ปีถึง 20 ปีเนี่ยชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับทั้งด้านการงานแล้วก็ครอบครัวเลยนะครับแล้วก็คนคนนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จในช่วงอายุ 11 ถึง 20 ปีก็คือเรียนหนังสือเก่งนะครับ ตัวเลขต่อมาครับก็คือเลข 1 อีกแล้วนะครับอายุ 21 ถึง 30 ปีก็เข้าสู่วัยทำงานนะครับหรือกำลังจะเรียนจบช่วงท้ายๆนะครับก็เหนื่อยอีกนะครับก็มีความโดดเดี่ยวนะฮะทำอะไรก็ทำคนเดียวคิดคนเดียวนะครับหาที่พึ่งไม่มี ช่วงต่อมาครับก็คืออายุ 31-40 ปีนะครับช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้าง ตัวเลขต่อมาครับคือเลข 6 ก็คือจะอยู่ในช่วงอายุ 41-50 ปีช่วงอายุนี้เนี่ยจะเป็นช่วงอายุที่มีการทำงานที่โลดแล่นมากเลยนะครับมีการขยายงานขยายกิจการขยายธุรกิจนะครับหรือว่าได้เดินทางบ่อยนะครับได้ท่องเที่ยวที่ไกลๆนะฮะ ช่วงต่อมาก็คือช่วงอายุ 51-60 ปีตรงกับเลข 7 นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลการขึ้นโรงพักหรือในเรื่องของสุขภาพนะครับเสียเงินเกิดอุบัติเหตุต้องระวังนะครับแล้วก็ตัวเลขสุดท้ายครับก็คือเลข 8 ก็คือช่วงอายุ 61 ปีขึ้นไปก็คือ 61 ปีขึ้นไปเนี่ยสบายขึ้นนะครับพ้นเคราะห์พ้นโศกไปละก็จะอยู่อย่างสุขสบายมีคนนับหน้าถือตามีความรู้ อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณวิธีการนำตัวเลขมาใช้ในการทายนะครับว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร คราวนี้มีคนถามว่าแล้วถ้าจะเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับเราก็ดูช่วงอายุนะครับถ้าเปลี่ยนได้ก็ควรจะให้อยู่ใน4ตัวเลขนี้นะครับก็คือเลข3เลข4เลข6และเลข8ถ้าเลือกได้นะครับแล้วก็สำคัญครับเลขดีที่สุดเนี่ยควรจะไปอยู่ในช่วงอายุของเราแล้วอนาคตต่อไปว่าเราวางยังไงเช่น ถ้าเราอายุ31ปีถึง40ปีนะครับอยู่ในช่วงนี้เนี่ย เราควรจะให้ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงตัวท้ายเนี่ยควรจะมีเลขดีๆครับก็คือ3 4 6 8อยู่ในนี้ถ้าช่วงอายุ31ปีถึง40ปีเราต้องการที่จะขยายงานก็ให้มีเลข6หรือเราต้องการให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานนะก็เลข4ถ้าเราต้องการให้มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดใหม่ๆขึ้นมาก็คือเลข3และสุดท้ายถ้าเราต้องการให้ชีวิตประสบความสำเร็จมีโชคแล้วก็มีคนนับหน้าถือตาก็เลข8เราก็ลองคำนวณคีเอทตัวเลขดูนะครับว่าในมือถือหลักชีวิตของเราในแต่ละหลักควรจะเป็นเช่นไรนะครับ โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ